DJ Erwin.
ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพาณิชย์นาวี ต่อไปขอเชิญทุกท่านพบกับพิธีกรทั้งสอง ที่จะพาทุกท่านมารู้จักกับสถานที่แห่งนี้ค่ะ
น้ำตกลือเลื่อง เมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสื่อจันทบูร สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี ผมนายเด่นศักดิ์ลาวัลย์นะครับ
ดิฉันนางสาวนลิสาจันทบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนได้มายืนอยู่ที่
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีนะครับ
ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะได้รวมประวัติความเป็นมาหลากหลายของเมืองจันทร์มารวบรวมไว้ที่นี่นะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราว่าพาเพื่อนๆเขาไปเยี่ยมชมข้างในกันเลยดีกว่าเนาะว่าข้างในเขาจารึกอะไรไว้บ้าง
ครับ
เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเมืองจันทร์ใช่ไปกันเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้นะครับเรายืนอยู่หน้าที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีนะครับ
ค่ะเราก็มาถึงสู่ประตูทางเข้าของด้านในกันแล้วนะคะ เราไปเยี่ยมชมด้านในกันเลยดีกว่าว่าข้างในนั้นได้บันทึกวัตถุโบราณอะไรของเมืองจันทร์ไว้บ้าง แล้วมีประวัติความเป็นมายังไง เราไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มายืนอยู่ข้างในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากพี่อรุณีสร้อยศรีนะคะ หรือพี่น้ำตาลนะคะ จะมาบรรยายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของที่นี่ให้เราได้รับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีนะคะ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ เสด็จเข้ามาทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2537 นะคะ และเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันอังคารที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2544 นะคะ พิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยมีอายุ 15 ปีแล้วนะคะ ตั้งอยู่ภายในบริเวณโบราณสถานค่ายเนินวงนะคะ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 สำหรับรอรับศึกยวนนะคะ
Audio Jungle.
ค่ะพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะมีทั้งหมด 6 ห้องจัดแสดงนะคะ ห้องที่1เนี่ยเป็นห้องสินค้าและวิถีชีวิตชาวเรือนะคะ ห้องนี้เราจัดแสดงเรือสำเภาสินค้าซึ่งมีขนาดเท่ากับของจริงนะคะ แต่เป็นขนาดที่เล็กที่สุดของเรือสำเภาสินค้าในสมัยอดีตนะคะ ภายใต้ระวังสินค้านะคะ จะเป็นโบราณวัตถุที่ได้จากงานโบราณคดีใต้น้ำนะคะ ส่วนห้องที่2นะคะจะเป็นห้องแนะนำปฏิบัติการโบราณคดีใต้น้ำนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่แนะนำการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ ขั้นตอนการเก็บกู้โบราณวัตถุจากใต้ทะเลนะคะ ห้องที่3นะคะเป็นห้องคลังโบราณวัตถุนะคะ ซึ่งจะเก็บรวบรวมโบราณวัตถุที่ได้จากงานโบราณคดีใต้น้ำมีโดยประมาณ 13,000 กว่าชิ้นนะคะ ถัดมาห้องที่ 4 เป็นห้องเรือและวิถีชีวิตชาวเรือนะคะ ห้องนี้เราจัดแสดงเรือที่ใช้อยู่ในประเทศไทยนะคะ ห้องที่ 5 เป็นห้องของดีเมืองจันทร์นะคะ ก็จะรวบรวมของดีเมืองจันทร์เอาไว้นะคะ ยกตัวอย่างก็จะเป็นพวกอัญมณีนะคะ เสือกบจันทบูรณ์รวมไปถึงประวัติของชนพื้นเมืองก็คือชาวชองนะคะ และห้องสุดท้ายนะคะเป็นห้องบุคคลสำคัญนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่รวบรวมพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเอาไว้นะคะ ค่ะห้องนี้นะคะคือห้องที่1นะคะเป็นห้องสินค้าและวิถีชีวิตชาวเรือนะคะจัดแสดงเรือสำเภาสินค้าซึ่งมีขนาดเท่ากับของจริงนะคะ แต่เป็นขนาดที่เล็กที่สุดของเรือสำเภาสินค้าในสมัยอดีตนะคะ ซึ่งเรือลำนี้เนี่ยถูกต่อจำลองขึ้นใหม่นะคะ ไม่ใช่ของจริงที่จมจากใต้ทะเลนะคะ เป็นลักษณะของเรือสำเภาไทยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมใต้ท้องเรือนะคะ ที่จะเป็นโบราณวัตถุนะคะ ที่ในสมัยอดีตเนี่ยเป็นสินค้าที่เรานำไปขายนะคะ เชิญค่ะ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่2นะคะเป็นห้องแนะนำปฏิบัติการโบราณคดีใต้น้ำนะคะ ค่ะห้องนี้นะคะเป็นห้องจำลองสถานการณ์การเก็บกู้โบราณวัตถุจากใต้ทะเลนะคะ เรือที่พวกเราเห็นเนี่ยเป็นเรือที่เราต่อจำลองขึ้นนะคะ แต่จำลองมาจากเรือที่เราพบเจอจริงๆที่ตำบลบางกระชัยนะคะ เรียกเรือบางกระชัย2นะคะชื่อของเขานะคะ ค
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องที่3แล้วนะคะซึ่งมีวัตถุโบราณอยู่ในนี้มากมายพี่น้ำตาลคะแล้วข้างในเนี้ยมันคืออะไรบ้างทำไมมันเยอะจังคะ
ภายในห้องนี้นะคะก็จะเป็นโบราณวัตถุที่ได้จากการโบราณคดีใต้น้ำนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือมีโดยประมาณ 13,000 กว่าชิ้นนะคะ ได้มาเยอะๆนะคะจากการเรือนักล่าสมบัติชาวต่างชาตินะคะ ซึ่ง เป็นเรือที่เข้ามางมโบราณวัตถุที่บริเวณอ่าวไทยนะคะ ก็ในนี้ก็จะมีทั้งเครื่องถ้วยไทย เครื่องถ้วยจีน เครื่องถ้วยเวียดนามนะคะ แต่ว่าพวกนี้ก็จะเป็นโบราณวัตถุที่เจอในหน้าน้ำของประเทศไทยนะคะ
Audio Jungle.
ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงห้องที่ 4 แล้วนะครับ มันมีเรืออยู่มากมายเลยนะครับ เราก็จะให้พี่น้ำตาลนะครับ แนะนำว่าเรือแต่ละประเภท เป็นยังไงขนส่งอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่ 4 นะคะ เป็นห้องเรือและวิถีชีวิตชาวเรือนะคะ ห้องนี้จะแสดงเรือที่ใช้อยู่ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งในประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีเรืออยู่ด้วยกัน 2 ชนิด ก็คือเรือขุดกับเรือต่อนะคะนี่เป็นเรือม่านเก๋งนะคะ เป็นเรือที่มีหลังคานะคะ ซึ่งคนที่จะมีเรือชนิดนี้ได้ในสมัยอดีตเนี่ยต้องเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างสูงนะคะ เจ้าขุนมุนนายต่างๆนะคะ เรือม่านเก๋งลำนี้เนี่ย รัชกาลที่ 5 นะคะ ท่านเคยใช้เสด็จประพาสต้นนะคะ
Audio Jungle.
3
พี่น้ำตาลค่ะเนี่ยเรืออันเนี้ยมันคล้ายๆเรือสำเภาเลยหรือเขาเรียกว่าเรือสำเภาหรือว่าเรืออะไรคะ
เรือนี้เขามีชื่อว่าเรือฉลอมไทยยวนนะคะ ก็จะมีใบคล้ายๆเรือสำเภาสินค้านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรือที่เป็นต้นแบบของเรือสำเภาสินค้าเลยนะคะ ซึ่งเป็นเรือที่เขาทดลองติดใบเรือเพื่อออกสู่ทะเล แต่ว่านะคะไปไม่ได้ไกลนะคะ อยู่ได้บริเวณชายฝั่งนะคะ
พี่น้ำตาลคะอันเนี้ยหนูอยากรู้มากเลยเพราะว่ามันมีความแตกต่างจากเรืออื่นแล้วก็ดูสวยงามมากหนูอยากรู้ว่าเป็นเรืออะไรคะ
ในตู้นี้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราจัดแสดงเนี่ยเราจัดแสดงเป็นประเภทของเรือรบนะคะ เรือที่เราใช้กันอยู่ในราชพิธีในปัจจุบันนะคะ เคยเห็นไหม นะตามราชพิธีงานพระกฐินนะคะ ก็ขบวนพยุหายาตรานะคะ ก็จะมีเรือลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าในสมัยอดีตเนี่ยเมื่อสุโขทัยเป็นราชธานีนะคะ เราใช้เรือลักษณะแบบนี้เป็นเรือรบนะคะ ก่อนที่เราจะออกรบเนี่ยเราจะอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นเรือหนึ่งองค์นะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารเขาเรียกว่าพระชัยนะคะ ซึ่งเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือที่เราต่อขึ้นมาใหม่นะคะ ชื่อเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งคนไทยเนี่ยต่อขึ้นเพื่อถวายในหลวงเนื่องในวโรกาสของราชครบ 50 ปีนะคะ ชื่อเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9
<laughs>
ครับอันนี้ผมอยากทราบว่าเรือนี้มีรูปร่างเหมือน เรือไททานิกเลยครับมันประเภทเดียวกับเรือไททานิกหรือเปล่าครับ
ค่ะเรือนี้เป็นเรือกลไฟนะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4นะคะ แต่ว่าไปเสร็จอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่5นะคะ จึงเป็นเรือประจำรัชกาลที่5ชื่อเรือพระที่นั่งมหาจักรีนะคะ เป็นเรือกลไฟค่ะ เป็นเรือที่มีเครื่องยนต์แล้วนะคะ
Audio Jungle.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงห้องที่5นะคะ ซึ่งห้องนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราเลยเนาะใช่ เพราะว่าที่นี่นะคะได้รวบรวมสินค้าหรือผลไม้ชื่อดังของเมืองจันทร์เอาไว้ที่นี่นะคะ ก็ได้จำลองรูปผลไม้หลายอย่างเอาไว้ที่นี่นะคะ พี่น้ำตาลคะหนูขอทราบอีกนิดนึงว่า ห้องนี้มีประวัติความเป็นมายังไงค่ะ
ค่ะพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะจะแสดงออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่1ก็เกี่ยวข้องกับการค้าและพาณิชย์นาวี ซึ่งเมื่อกี้เราได้เดินผ่านมาแล้วนะคะ ส่วนที่2ก็เกี่ยวข้องกับพิพิธภัณฑ์เมืองนะคะ ก็คืออาจจะมีประวัติของเมืองจันทร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสินค้านะคะ เป็นของดีเมืองจันทร์ก็จะมีเป็นพวกทุเรียนเงาะมังคุดต่างๆนะคะ อันนี้ก็แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราจำลอง มาให้น้องๆได้เห็นกันนะคะ ส่วนที่2นะคะก็จะ หลักๆเลยก็คือสินค้าพื้นเมืองนะคะ นั่นก็คือเสื่อกกจันทบูรณ์นะคะ หน้าตาก็เหมือนกับที่เราเห็นกันตรงนี้นะคะ ก็เสื่อกกจันทบูรณ์นะคะ ก็แต่เดิมเนี่ยก็มีคนยวนนะคะที่เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีนะคะนำการทอเสื่อเข้ามาด้วยนะคะ ตอนหลังเนี่ยเขาก็มีการตื่นตัวของการทำเหมืองพลอยก็แห่ไปทำพลอยกัน จึงทำให้การทอเสื่อเนี่ยซบเซาลงไปนะคะ
Audio Jungle.
นี่ก็เป็นตัวอย่างอัญมณีนะคะ เป็นพวกพลอยนะคะ ในตู้นี้เนี่ย เป็นพลอยที่เขาเรียกว่าพลอยดิบนะคะ ซึ่งมันจะเหมือนก้อนกรวดก็คือขุดได้จากในดินล้างน้ำอย่างเดียวเลยใส่ถาดแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ถัดมานะคะในตู้นี้นะคะ เป็นพลอยที่เขาเผาแล้วหรือพลอยหุงนะคะ ก็จะมีความเงาเพิ่มขึ้นนะคะ เขาเผาเพราะอะไร เพราะว่าให้มูลค่าของสินค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ เวลาเผาเนี่ยมันจะมีความเงาความวาวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ถัดมาก็เป็นงานที่เขาเจียระไนแล้วนะคะ พวกนี้ก็พร้อมขึ้นตัวเรือนเรียบร้อยนะคะ จะมีรูปร่างต่างๆ วงกลมมารีหัวใจนะคะ
Audio Jungle.
เออผมอยากทราบว่าตายายเขากำลังทำอะไรอยู่อะครับแล้วเขาสานอะไรแล้วเอาไปใช้อะไรอะครับ
ค่ะตายายสองคนนี้นะคะเป็นหุ่นจำลองรูปปั้นชาวชองนะคะซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองของเมืองจันทร์นะคะซึ่งลักษณะเด่นของชาวชองนะคะก็จะสูงประมาณ150เซนติเมตรนะคะผิวคล้ำดำแดงผมหยิกหยักโศกนะคะ หาเลี้ยงชีพด้วยการจักสานเมื่อกี้น้องเห็นก็คือเขาอันนี้จัดนิทรรศการเอาไว้ว่าเป็นการจักสานก็คือในตู้ทั้งสองฝั่งนะคะด้านหลังของ หุ่นจำลองก็จะเป็นงานตัวอย่างของชาวชองนะคะซึ่งชาวชองเนี่ยก็มีอาชีพหลักๆก็จักสานแล้วก็เลี้ยงสัตว์หาของป่าขายนะคะ ปัจจุบันนะคะยังมีหลงเหลืออยู่ในจังหวัดจันทบุรีประมาณ 6-7 พันรายนะคะแต่ว่าไม่มีประวัติที่แน่ชัดนะคะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะอาศัยอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีมาเป็นพันปีค่ะ
Audio Jungle.
ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะเป็นห้องบุคคลสำคัญซึ่งเก็บรวบรวมพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะบอร์ดที่1นะคะบอร์ดนิทรรศการอันนี้เราจำลองนะคะการยกพลเข้าตีเมืองจันทร์นะคะทำไมถึงต้องตีเมืองจันทร์นะคะย้อนหลังกลับไปนะคะตอนที่ประเทศไทยจะเสียกรุงให้กับพม่าครั้งที่2นะคะสมเด็จพระเจ้าตากสินก็รวบรวมไพร่พลได้ประมาณ500นายตีฝ่าวงล้อมพม่าออกมามุ่งสู่ทิศตะวันออกนะคะเพื่อใช้พื้นที่บริเวณแห่งนี้เป็นพื้นที่ในการรวบรวมกำลังพลแล้วก็กลับไปกู้กรุงศรีอยุธยานั่นเองนะคะแต่พอมาถึงเมืองจันทร์นะคะก็ได้ทราบข่าวว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็ พ่ายให้กับพม่าไปแล้วนะคะพญาจันทบุรีคิดตั้งตัวเป็นใหญ่นะคะไม่เข้าร่วมกองทัพด้วยนะคะก็เลยปิดประตูเมืองไม่ให้สมเด็จพระเจ้าตากสินเข้าท่านเลยต้องชิงตีเมืองก่อนนะคะโดยให้ เหล่าทหารที่เหลืออยู่นะคะหุงข้าวหุงปลากินให้อิ่มหนำสำราญหลังจากนั้นก็ทุบหม้อข้าวหม้อแกงทิ้งให้หมดเลยเพื่อไปกินข้าวมื้อใหม่ในเมืองจันทร์ถ้าตีเมืองจันทร์ไม่ได้ก็ให้ตายพร้อมกันเลยนะคะตกดึกก็ทรงช้างนะคะพังคีรีบัญชรนะคะเป็นช้างเพศเมียนะคะเข้าตีกำแพงเมืองจันทร์นะคะแล้วก็ได้รับชัยชนะนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ได้ต่อเรือนะคะขึ้นมาที่อู่ต่อเรือสมิงงามนะคะแล้วก็รวบรวมไพร่พลได้ประมาณ 5,000 นายนะคะเรือรบเนี่ยประมาณ100 ลำเศษนะคะหลังจากนั้นก็ยกทัพกลับไปกู้กรุงศรีอยุธยาโดยเลาะอ่าวไทยกลับไปนะคะผ่านสัตหีบขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเข้าตีที่ค่ายโพสามต้นนะคะค่ายโพสามต้นอันนี้ก็จะเป็นค่ายของพม่านะคะมีสุกี้พนายกองเป็นแม่ทัพชาวพม่านะคะ ทหารของสุกี้พนายกองนะคะหนีทัพนะคะเกรงกลัวความตายนะคะจึงทำให้สมเด็จพระเจ้าตากสินของเราเนี่ยสามารถเข้าตีค่ายโพสามต้นแตกได้ง่ายนะคะแต่ว่าในระหว่างที่สู้รบกันนะคะพม่าได้เผาทำลายบ้านเมืองของเรานะคะเผาถึง9วัน9คืนนะคะไม่สามารถสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ได้ท่านได้จึงย้ายเมืองนะคะมาที่เมืองธนบุรีนะคะเพราะว่ามีลักษณะภูมิประเทศใกล้เคียงกับกรุงศรีอยุธยานะคะเหมาะแก่การสร้างเป็นเมืองนะคะตั้งที่นี่เป็นกรุงธนบุรีนะคะแล้วก็ทำการปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรีเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2310
Audio Jungle.
โอ้โหวันนี้นะคะเราสองคนนะคะได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับที่นี่เลยทีเดียวนะคะก็ก่อนอื่นเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้ำตาลมากนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับพวกเราสองคนเกี่ยวกับประวัติของที่นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับพิพิธภัณฑ์พาณิชย์นาวี การเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ออกจากกรุงเทพมหานครมายังจังหวัดจันทบุรี ถึงสี่แยกเขาไร่ยาประมาณหลักกิโลเมตรที่ 324 ให้เลี้ยวขวา เข้าถนนรักศักดิ์ชมูล ผ่านมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ตรงไปผ่านสวนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จะเห็นบึงน้ำขนาดใหญ่ ตรงกลางบึงมีอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ให้ผ่านสวนนี้ไปจนสุดทาง ถึงสามแยกแล้วเลี้ยวขวา ทางไปบ้านท่าแฉลบ ขับตรงไปเรื่อยๆ จนพบถนนแยกขวาไปท่าใหม่ ให้เลี้ยวขวาไปอีกประมาณ 400 เมตร จะเห็นป้อมใหญ่ของค่ายเนินวงอยู่ทางด้านขวามือ แล้วเลี้ยวผ่านประตูลอดป้อมเข้าไป จากนั้นให้ไปจอดรถทางด้านหลังค่ะ ทางกลุ่มของเราต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ